ต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์มนะครับมื้อนี้จะพามาชมนะครับ พามาฟังราคานะครับงัวแม่สาวนะครับคอกข้างบ้านนะครับ กับบรรยากาศยามแลงนะครับ เกี่ยวหญ้าพัฒแล้วนี่นะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวอายุจักเดือน
อายุ13 เดือนครับ
อายุ13เดือนนะครับนี่นะครับ เป็นแม่สาวอายุ13เดือน เป็นงัว ลูกหลอดหรือเป็นงัวลูก
ว่าโลกผสมบัน
ผสมบ้านๆนะครับ อายุ13เดือนนะครับ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่
135 บวก
135บวกนะครับ เบิ่งเลยนะครับ สั้นเทเลอร์นะครับ135บวก เดี๋ยวพาชมรอบตัวนะครับ
บ่แดงแต่แขว
<laughs> บ่แดงแต่เขียวนะครับ แดงนะครับ ดูหางนะครับ เงางงเงาหงเงาหางนะครับ เงาหางใหญ่เป็นลูกพ่อบ้านๆลูกผสมนะครับ สูง135บวก เดี๋ยวพาชมนมนะครับ นมซีเต่าอยู่บ่
น้ำซี
นี่ครับ นมซีนะครับ1 2 3 4นมซีเต่านะครับ
Okay.
นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวนะครับ สูงสั้นเทเลอเลยนะครับต่างข้อหน้านะย่นย่นๆนะครับ แข้งขานะครับ แข้งขาเล็บเล็บสวยนะครับ เล็บสวยดีนะครับ นี่นะครับ แข้งขาเล็บเล็บสวยนะครับ นมก็สวยนี่นะครับ ส่วนสูง135บวกนะครับ เราพาชมรอบๆตัว <laughs> ว่าแม่สาวกับบไดมีอิหยังชมหลายเนาะบัดนี้ก็มาเว้าเรื่อง ตำหนิตัวนี้รับประกันตำหนิทุกอย่างนะตัวนี้
ประกันทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ขาถกขาถอนลูกโค้งลูกคางเนาะ
แม่น
นี่นะครับ รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวส่วนราคาเปิดไว้เท่าไหร่ราคา
ถ้าเปิด67
ราคาเปิดไว้67,000 บาท สามารถต่อรองได้ นะครับ เปิดไว้67,000 บาท สามารถต่อรองได้นะครับงัวแม่สาว อายุ 13 เดือนนะครับนี่นะครับ 13 เดือนสวยๆนะครับใครอยากได้เอาไปเลี้ยงไว้ถ้ากินหญ้านะครับหญ้ากำลังโป่งดีนะครับฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็ได้นี่นะครับ อายุ 13 เดือนเปิดราคาไว้67,000 บาท นะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ เดี๋ยว ขอเบอร์ติดต่อไว้เบอร์โทร
ไปเบิดเลย
เอาเบอร์ข่อยบ่นะครับ เอาเบอร์ผมก็ได้นะครับกับข้อใกล้กันนะครับ เบอร์โทรผมกับ093นะครับ364 7720นะครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปคุย <laughs> พามาบอกราคานะครับ กับเจ้าของงัวนะครับข้อกระติดกันนี่นะครับกระทัดๆไปก็เป็นคอกผมนะครับ นี่นะครับสำหรับเรื่องเล่าโดยประมาณนะครับกับเพียงเท่านี้นะครับพามาชมพามาฟังราคา งัวแม่สาวนะครับ อายุ 13 เดือนสวยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพา นี่นะครับเดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเอาทานี่เลย <laughs> โอ้หันหน้าไปแล้ว
หันมาทีนี้
นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายปกคลิปไว้นะครับก่อนจบคลิป นี่นะครับ เรื่องเล่าโดยประมาณก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ลองไปคิดเบิ้งนะครับ เปิดราคาไว้67,000 บาทนะครับ ว่าสมเงินสมราคาบอนะครับเทือ คืดมากคืดชอบนะครับ จังโทรมา เว้าจังโทรมาต่อราคาเอานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาหาเจ้าของงัวนะครับนี่นะครับ สำหรับเรื่องเล่าโดยประมาณนะครับเดี๋ยวพิกัดคอกลืมเกียบลืมบอกพิกัดคอกนะครับ ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคอกใกล้ๆผมเองนะครับใครสนใจจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาดูได้นะครับนี่นะครับหลังกลมสวยนะครับ หลังกลมสวยนะครับเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับกับ ย่ำเย็นๆแรงๆย่ำแรงนะครับพามาเปิดราคางัวแม่สาวข้างบ้านนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ